หงหง
เจ้าหงอยู่เหรอ โอ้สุดยอด ผมบอกให้พี่อันมาหงแล้วเหรอ อันนี้หมูป่าเหรอ
ใช่ มันไม่เหนียวนะอาจารย์ เนื้อหั่นง่ายอยู่ขนาดมีดเราไม่คม
โอ้แสดงว่าหมูตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สองขา
โอ้พ่อครัวหัวป่าในญี่ปุ่น ยอด
เราได้เนื้อแล้ว นะครับ
โอ้ โอ้โหอันนี้คือหมูตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้สุดยอดอะ ระวังมือนะ โอ้โห เนื้อมันแน่นเนาะ
อืมแต่ว่ามันไม่เหนียวนะ ถ้าเหนียวนี่หั่นไม่เข้า ขนาดมานานแล้วเหรอ มาก่อนเราเหรอ
นานแล้ว นั่งคุยกับเขาอยู่ว่าแบบ เฮ้ยทำยังไง